สวัสดีค่ะ เช้าแล้วเจอกับแพรวหัสยานะคะ และนี่คือรายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าว เรียนรู้สาระดีๆ จากข่าวที่น่าสนใจมาอัปเดตไปพร้อมกันค่ะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้หลายฝ่ายเนี่ยออกมาให้ความสำคัญว่าจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยมีเด็กจำนวนมากที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนพื้นฐานอย่างครบถ้วนแล้วก็เพียงพอ และสำหรับประเด็นนี้ค่ะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ปรีดา วานิชยเศรษฐกุล หัวหน้างานกุมารเวชกรรมโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะ ก็ออกมาให้ความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ค่ะ จะเป็นยังไงติดตามพร้อมกันในช่วงนี้เลยค่ะ
การรับวัคซีนเนี่ยจริงๆก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่จะป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆจริงอยู่เจ้าโควิดนั้นนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ค้นคว้าวัคซีนกันอยู่นะครับอันนั้นก็คาดว่าภายในปีถึงปีครึ่งจะสำเร็จนะครับ แต่ถ้าเป็นวัคซีนมาตรฐานนะครับ โดยเฉพาะวัคซีนในวัยสองเดือนสี่เดือนหกเดือนที่ป้องกันคอตีบไอกรนบาดทะยักโปลิโอ โรคต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นโรคที่อันตรายนะฮะมีความเสี่ยงแล้วก็อันตรายแล้วบางบางโรคถึงแก่ชีวิตได้ดังนั้นเนี่ยคงต้อง สนับสนุนให้เด็กมารับวัคซีนป้องกันโรคที่อันตรายอย่างนี้นะครับแต่รูปแบบวิธีการเนี่ยก็ต้องให้มันสอดคล้องกับวิถีใหม่ New Normal ใช่ไหมฮะเช่น ออกจากบ้านก็ต้องมีการป้องกันนะฮะผู้ใหญ่ใส่หน้ากาก นะฮะในในเด็กเล็กเนี่ยโอเคเลยอาจจะยังใส่ได้ไม่สะดวกแต่ว่าก็หาการป้องกันนะฮะบางคนนั่งรถเข็นก็อาจจะมีผ้าคลุมอะไรให้เขานะฮะเจลแอลกอฮอล์เจลหรือสิ่งที่ทำความสะอาดในพื้นผิวสัมผัสต่างๆให้เด็กนะฮะ เลือกสถานพยาบาลที่ให้วัคซีนที่เขามีมาตรการในการคัดแยกนะฮะเด็กที่ ไม่มีโรคไม่มีไอไข้ต่างๆต่างหากแยกจากเด็กที่มารับวัคซีน นะฮะก็คือเด็กที่เป็นคลีนโซนหรือโซนสะอาดนะครับแล้ว ควรจะนัดล่วงหน้านัดหมายล่วงหน้าอย่าใช้เวลานอกบ้านหรือในสถานพยาบาลนานเกินไปไปตามเวลานัดรับบริการเสร็จเรียบร้อยก็รีบกลับถึงบ้านเปลี่ยนชุดเปลี่ยน เครื่องแต่งกายของเด็กหรือผู้ใหญ่เราเองด้วยนะฮะก็จะเป็นการลดความเสี่ยงของการที่เราออกนอกบ้านงั้นจริงๆโดยวัตถุประสงค์เนี่ยวัคซีนในเด็กอายุน้อยๆซึ่งเป็นวัคซีนป้องกันโรคที่จำเป็นขอให้ได้รับแล้วก็พยายามดูมาตรการเรื่องความสะอาดความปลอดภัยการล้างมือนะฮะการใส่หน้ากาก ส่วนวัคซีนเสริมหรือวัคซีนที่เป็นเข็มกระตุ้นอาจจะพออนุโลมรอจังหวะให้การระบาดสถานการณ์มันดีกว่านี้นะวัคซีนสิบแปดเดือนวัคซีนสองขวบ สองขวบสี่ขวบอย่างเงี้ยนะอาจจะพิจารณาเลื่อนไปสักเดือนสองเดือนก็เป็นไปได้ก็ในแง่ของวัคซีนที่เคยได้รับไปแล้วแต่ต้องมีการให้หลายครั้งนั้นถ้าเกิดเหตุที่ทำให้ต้องเลื่อนออกนะฮะนะต้องชะลอไปเนี่ยเมื่อพร้อมสถานการณ์ดีมีความพร้อมมีความปลอดภัยให้ไปรับวัคซีนได้ต่อเนื่องไม่ต้องเริ่มใหม่ นะครับก็นับครั้งต่อไปได้เลย
อย่าลืมนะคะ อย่างที่คุณหมอบอกอย่าลืมพาบุตรหลานของท่านตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ สิบสอง ปี ไปรับวัคซีนพื้นฐานให้ครบถ้วนเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เอาล่ะ ต่อไปนะคะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกับครูเจน่าเช่นเคยกับช่วง Words Around ค่ะ วันนี้มีคำศัพท์เกี่ยวกับฝนฟ้า ช่วงนี้ฝนตกเยอะเนาะ เราก็รู้จักกับคำว่า rain หรือ raining ใช่ไหมคะ แต่ว่าคำอื่นเมฆมากเมฆน้อยเนี่ย ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่าอะไร ติดตามพร้อมกันกับครูเจน่าและนี่คือ Words Around ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับ Teacher Jenna ในช่วง Words Around น้อง ๆ คะ วันนี้พยากรณ์อากาศนะคะ เขาบอกว่าวันนี้มีเมฆมาก แล้วก็ฝนจะตกด้วยค่ะ ภาษาอังกฤษในวันนี้ที่ Teacher จะนำมาฝากน้อง ๆ ก็คือคำว่ามีเมฆมากค่ะ ภาษาอังกฤษคือ cloudy อีกครั้งหนึ่งค่ะ cloudy น้อง ๆ คะคำว่า cloud แปลว่าก้อนเมฆ ออกเสียงตัว L ด้วยนะคะ cloud ถ้าน้อง ๆ ไม่ออกเสียงตัว L จะกลายเป็น cow ที่แปลว่าวัวนะคะ น้อง ๆ คะ เราไม่แหงนดูวัวบนท้องฟ้านะคะ คราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างประโยคการใช้ cloudy กันดีกว่านะคะ We had a cloudy day during the camp. We had a cloudy day during the camp. โอเค เรามี cloudy day ก็คือวันที่มีเมฆมากค่ะ คำว่า during แปลว่าช่วง หรือว่าระหว่าง ระหว่างที่เรามี camp หรือว่าค่ายนะคะ อีกหนึ่งคำค่ะที่เราใช้บรรยายท้องฟ้า เช่นคำว่าท้องฟ้ามืดครึ้ม ภาษาอังกฤษจะพูดว่า gloomy อีกครั้งหนึ่งค่ะ gloomy อีกคำหนึ่งที่ใช้แทน gloomy ได้ก็คือ overcast คราวนี้เรามาดูประโยคตัวอย่างของการใช้ gloomy กันดีกว่านะคะ ตัวอย่างเช่น It's gloomy again. I think it's going to rain soon. It's gloomy again. I think it's going to rain soon. Gloomy หรือว่ามืดครึ้มอีกแล้วนะคะ คิดว่าฝนจะตก soon หรือว่าเร็วๆนี้ค่ะ น้องๆ คะเมื่อเราเปรียบเลยนะคะว่าเมฆฝนเป็นอุปสรรค ทุกๆ ครั้งที่น้องๆ เห็นอุปสรรคหรือเมฆฝน ก็ขอให้นึกถึงคำนี้ที่ teacher จะพูดนะคะ Every cloud has a silver lining. One more time ค่ะ Every cloud has a silver lining. ทุกๆ เมฆฝนหรือทุกๆ ก้อนเมฆที่มืดครึ้ม ย่อมมีเรื่องดีๆ เสมอ หรือมีแสงสว่างเสมอค่ะเอาละค่ะน้องๆ teacher ก็เป็นกำลังใจให้ในวันที่มีเมฆฝนและที่มีอุปสรรคนะคะ ตอนนี้ค่ะน้องๆ ดูเหมือนฝนจะตกนะคะ Teacher เจน่าขอกลับไปที่บ้านไปเก็บผ้าก่อนค่ะ พบกับ Teacher เจน่าได้อีกครั้งในช่วง Words Around ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ See you.
สำหรับช่วงต่อไปนะคะแพรวจะพาไปดูสิ่งประดิษฐ์ค่ะที่จะแสดงถึงวิถีชุมชนตลาดเก่าหัวตะเข้ย่านลาดกระบังที่กรุงเทพมหานครเนี่ยแหละนะคะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรือเป็นเรือจิ๋วเรือเล็ก ๆ ที่บอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรือเนี่ยคือเขาเอาวิถีชีวิตของคนในชุมชนเรื่องราวที่น่าสนใจของชุมชนเนี่ยมาถ่ายทอดผ่านเรือลำจิ๋วอ่ะจะเป็นเรือแบบไหนรูปทรงอะไรจะน่ารักขนาดไหนติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเรือเนี่ยครับส่วนใหญ่เลยเนี่ย ก็จะต้องประกอบด้วยท้องเรือก่อนแล้วก็ เปียะของเรือ ก็คือมันเหมือนกับตัวที่เอาไปเสริม ความแข็ง นะครับของของท้องเรือเนาะก็จะต้องมีข้างเรือ สองด้านก็จะประกอบด้วย ดาดฟ้าของเรือก็คือตัวที่ปิดด้านหัวด้านท้ายนะครับเราได้ลำเรือมาแล้วเนาะต่อไปเราก็จะอุดรอยรั่วเราก็จะใช้ขี้เลื่อยเนี่ยเป็นตัวโรยลงไป เพื่อที่จะอุดรอยรั่วของมันนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอากาวร้อนเนี่ยมาหยอดเอาไว้เพื่อที่ให้มันไปประสานรอยรั่วแล้วก็ขี้เลื่อยเนี่ยเมื่อถูกกับกาวร้อนเนี่ยปฏิกิริยาเขาก็คือจะเสริมความแข็งให้ตัวเรือด้วยนะครับคราวนี้ก็จะมีมอบที่สำหรับกันกระแทกเรือนะครับ ก็จะประกอบอยู่ด้านข้างโดยประกอบเสร็จก็จะติดกาวให้เห็นก็จะไล่ติดไปเรื่อยๆตลอดลำเรือเนาะจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราได้มอบกันกระแทกมาแล้วคราวนี้มันก็จะแข็งแรงขึ้นพอแข็งแรงขึ้นเนี่ยหลังจากที่เราจะใส่ดาดฟ้าก็คือใส่หัวเรือเนี่ยครับก็จะต้องมีการตกแต่งก่อนเราก็จะใช้กระดาษทรายเนี่ยแหละครับตกแต่งเพื่อให้ด้านบนเสมอกันตลอดทั้งลำเรือ พอหลังจากเราได้หัวเรือมาแล้วคราวนี้ก็ต้องตกแต่งมันเนาะโดยการที่เอาชิ้นส่วนที่ไม่ได้ใช้งานออกเราก็จะตัดมันออกไปเลย เราก็จะ มาร์คเขาไว้เพื่อที่จะตัดให้มันได้รูปร่างของทวนเรือครับแล้วก็จะหาระดับ ของทวนเรือว่ามันควรจะต้องอยู่กับหัวเรือเวลาประกบกันแล้วเนาะ พอเราได้ระดับแล้วเราก็ หยอดกาวเหมือนเดิมเพื่อให้หัวเรือมันสนิทแล้วก็จะหยอด แล้วก็แต่งมันหน่อย ให้หัวเรือเข้ารูป เนี่ยก็จะได้ เรือละหนึ่งลำซึ่งใช้เวลาไม่มากเนาะส่วนบางคนก็เอากลับไปแล้วก็อาจจะไปทาสี หรือว่าอาจจะไปเอาเคลียร์ อะไรอย่างเงี้ยครับเอาแลกเกอร์พ่นเพื่อความเงางามแล้วก็กันน้ำ
แหมเห็นเรือจิ๋วแบบนี้อยากจะเอาไปตั้งโชว์ที่บ้านเหมือนกันเลยนะคะเนี่ยน่ารักแล้วก็บ่งบอกเรื่องราววิถีชีวิตได้อย่างลงตัวมากๆเลยละค่ะ เอาล่ะหมดเวลากับแพรวหัสยาเช่นเคยแล้วนะคะ กลับมาเจอกันได้ใหม่กับ Have a News Day เวลาเพลินข่าวค่ะ ทางช่อง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกมาเจอกันแบบนี้นะคะ หรือว่าจะรับชมในเว็บไซต์ของเราก็ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล ที วี ดอท ที วี แล้วก็ ยูทูบ ดอท คอม สแลช เอ แอล ที วี สี่ Facebook ดอท คอม สแลช เอ แอล ที วี สี่ รวมถึงมีอะไรสามารถอีเมลหาเราได้ค่ะ ที่ have a news day at a l t v dot t v รวมถึง LINE แอดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะที่ at เอ แอล ที วี สี่ ค่ะ วันนี้หมดเวลาของแพรวแล้ว เจอกันใหม่นะคะ เป็นประจำแบบนี้เลย สวัสดีค่ะ